สวัสดีครับขอบคุณลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นี่ครับนักเต้นตาไฟครับ นักเต้นตาไฟบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ <laughs> สนุกสนุกมวนมวนกันกับปาร์ตี้เล็กๆผ่อนคลายความเหนื่อยครับ สุดยอดเลยครับ <laughs> ผ่อนคลายผ่อนคลายกันหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆ
ระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ
ใครกันบ้างนี่ครับ มีใครกันมั่งกลับไปดูเลย
เวทียักษ์ใหญ่ครับระบบแสงสีเสียงสุดยอดอลังการ
ลุงเดียไปไกลไม่ได้นะครับเพราะว่าลุงเดียต้องถูกเป้าไอ้มู่ อืม <laughs> สาดนกกันร้อยครับ อืม
รีบเร่งเร็วไวกันเลยครับท่านที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวกันเลยครับผม
สุด <laughs>
โอ้โห โอ้โหไม่รู้ว่าเขา เป็นยังไงครับ
สุดไปเลยครับ ร้อยร้อยครับ ม่วนกักกักมาได้ท่านวะ ม่วนหลายม่วนหลาย ร้อยนัดมาได้ตายวะครับนกกันนัด <laughs> ได้แรงออก สุดเลยครับ
เรามาดูมือไฟ
ไอ้มู่ตื่นเลยครับ จัดเต็มครับ นกกันร้อย
มือไฟของเรา
แต่ละคน อืม สุดครับแต่ละคน <laughs> ได้แรงออกจริงอย่าแต่ละคนร้อยนกกันนะ ดูกันเอาเองนะครับแต่ละคนมีใครมั่ง นกกันนัด โทษทีนะครับลุงเดียไป ไกลเวทีไม่ได้ครับ ว่าเดี๋ยวไอ้หมู่มันรองครับไอ้หมู่มันตื่นครับสงสารมันครับดึกเลย นู่นครับ ยูทูบเบอร์แต่ละคนนู่นครับ อยู่กันหน้าเวทีเป้ครับ สุดๆไปเลยครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
สาดนกกันนัด
ใจเหรอคะ ตายตายอายหอย น้ำน้ำแดงผสมโซดา
ดู
ครับผมณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับท่านจะได้พบกับสุดยอดอัจฉริยะนักเพลงสุดยอดศิลปินสาวลูกทุ่งไทยขวัญใจ มหาชนนะครับ
หวนใจมาหา
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชิญครับ เด็กตาดำ แม่มาไหม
ผู้ใดเปิดเพลง เอาไปนี่ลาเปิดเองพ่อ โอ้
เอากับปล่อยข้างนอกก็สนุกสนานครับเดี๋ยวลุงเดียต้องไปดูไอ้หมู่แล้วครับ
ข่อยเมื่อย
เดี๋ยวหมู่มันมึงไม่นอนแล้วนะครับ
โอ้ยแต่ละคน
ถ้าอยากนกยาวๆก็มีอีกหลายจองนะครับผม
สิฟ้อนให้มันบ่ฟ้อนเด้อ เอามันก็บ่ได้ยินเสียง อุ้ย
อ่าครับได้ยินเสียงไอ้หมู่เลย เนี่ยครับลุงเดียไปไหนไม่ได้ครับเนี่ยติดกับไอ้หมู่นี่แหละครับเพราะว่ามันไม่ได้ครับ มันไม่นอนครับถ้าไม่มีคนอยู่กับมันสักคนถึงจำเป็นต้องแบบนี้แหละครับ โอ้ยข้างนอกก็นกจัดร้อยกันนัดแต่เราตุกกวาวไอ้หมู่ห้างมันไม่ได้เลยจัดไอ้หมู่เอ้ย น้องจะรับได้ยังไงน้องอะ พอได้เป็นสนุกสนานกับเขาบ้างอะ งั้นสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับฝากติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับอ่าแล้วก็ปลาหมกคนน่ากินม่านนะครับปลานางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับมูแนวและแต่เสียแล้วก็ ต้องปนแม่น้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมทุกความมู่แล้วครับ